ไปด้วยกันเปล่า
ไปด้วยนะ
โอ้ยผักเลย
ไม่ค่ะหนูอยากคุยกับเขา
พ่อชงไอ้กูเดี๋ยวพ่อ
쳐다보면 뭘 말이라도 걸어봐. 속마음을 표현해. I know it's gonna be alright.
สวัสดีครับเกาหลีปลอมครับผมก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่มอเชียงใหม่
วันนี้แพทหล่อมาก
เนี่ยผมแต่งตัวเงี้ยมันมองผมในรถอะอย่างเงี้ย ทั้งวัน
อะไรพ่อ
ใช่พ่อ พ่ออะไร ก็คือวันนี้นะครับทุกคนเรามีแผนว่าเราจะมาลองดูหาของกินในตลาดที่มอเชียงใหม่โดยใช้งบแค่20 บาท
เขามีเงินสดเหรอ
ไม่มี ขอพ่อ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าทุกคนว่าตลาดที่มอเชียงใหม่จะมีอะไรน่ากินมากเขาเรียกว่ากาด
กาดหน้ามอ
กาดหน้ามอ
กาดแปลว่าตลาดภาษาเหนือเข้าใจก่อ
เข้าใจกว่าได้
เดี๋ยวเราไปดูกันเอาไป เดินเป็นนำไปก่อน แต่จริงๆทุกคนไม่รู้หรอกว่าจริงๆวันนี้เราจะมาทำอะไรนะพ่อ
มาหาสาว
<laughs> เฮ้ยได้ข่าวว่าสาวมอเชียงใหม่เนี่ยขาวๆสวยๆหุ่นดีทุกคนเราจะมาแอบดูว่าสาวนี่สวยจริงไหม ไปหาอาหารกินในงบ20 บาท
มาพี่ โอป้าแค่มาแบบตากล้องคนมาอย่างเยอะไม่เด่นเลย
ไม่รู้หรอกตอนนี้เราปลอมตัวเป็นนักศึกษาเหมือนกันผมก็เด็กมชนะครับ เพิ่งเรียน20 นาทีที่แล้ว คุณว่าอยากกินอะไรครับ
ไม่อยากกินอะไรครับ
โอ้โหไส้กรอกใหญ่มากนี่ไงอยู่ในงบพอดีเลย
เฮ้ย20 บาททุกคนเจอของ20 บาทแล้วอันไหนขายดีสุดคะข้าวหมูเปรี้ยวอร่อย อร่อยขนาด ได้แล้ว
อร่อย อร่อยจริง
เนี่ย
อร่อยเลยแต่ไม่ได้เปรี้ยวมาก
กรึบๆอ่ะเหมือนไม่กินเอ็นเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่มีเอ็นมีข้าวอยู่ข้างในด้วยเนี่ยดู มีข้าวมีเอ็นมันก็เหมือนไส้กรอกอีสานนะเฮ้ยขนมไข่แมวเนี่ยไม่เคยกินเลยกรุงเทพไม่มีขาย
ไม่มีไข่แมว
ไม่ได้ไข่เต่า
พี่เขาต้องไปแล้ว
ไปไหน
ไปแล้วห้องน้ำอยู่ไหนมั่ง
เอามาเดี๋ยวกลับมาซื้อครับพาแฟนไปขี้
ได้อย่าทำแบบนี้ไม่เป็นไรพี่เอาไหว
เอาดี
เขาแบบเขาไหวดีเดี๋ยวเขาไปอึแล้วเดี๋ยวเขาวิ่งมา
ๆไปส่งแกไปลงน้ำที่ไหน
30 ปีการันตีความมั่นใจด้วย
น้ำลำไยน่ากินมาก
ความรู้ความชำนาญ
ผมขอแก้วแบบราคา20 บาท ได้นะฮะ โอ้แต่ถ้าเกิดว่าราคาจะนับจากไอตัวเนื้อเป็นหลักใช่ไหม เพราะเนื้อลำไยอะแพงสุดหากินยาก คุณไหวไหมเนี่ยหน้าคุณดูอมทุกข์มากเลยตอนนี้ปวดเหลือขอบคุณครับ เอา เป็นไง
เขาชอบกินน้ำลำไยมากโดยเฉพาะเนื้อ
โอ้ อร่อยจริงสดมากกินลำไยนี่คือพุ่งขึ้นมาเลยหอมอร่อยครับอร่อย
ค่ะ
โอเคครับแฟนผมขี้ใส่มาครับผมขายยังไงอ่ะ10
10 ลูก
เฮ้ยให้20 บาทได้ไหมได้กี่ลูก
ได้8
20 บาทได้8 ลูกเอา20อ่ะ หรือว่าจริงๆนี้ทุกวันนี้20 บาทมันเริ่มกินไม่ได้แล้วพี่
ใช่ปกติ20 บาทกินได้เยอะมากเลยเนาะ
สมัยก่อนนะ
แต่ตอนนี้ทำไม20 บาทกินแทบไม่ได้เลยสักร้านนะทุกคน
อยากได้ตังค์ไหมลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
อะไรนะ
พ่อ ไม่ต้องคืนใช่ไหมคะ
โอนคืนด้วย
ถ้างั้นนะพ่อ
ลองครับลอง
ขนมไข่แมวปกติอะอยู่กรุงเทพจะกินแต่ไข่เต่าวะ
ปกติอ่ะ ใช่กรุงเทพมีแค่ไข่เต่า
ทำไมถึงเป็นไข่แมวอะ
นี่ครับไข่แมวไข่เต่ามันต่างกันยังไงอ่ะ เอาเหมือนกันเหรอ
เป็นชื่อร้าน
เป็นชื่อร้านเหรอเป็นชื่อร้าน
อ๋อ
อ๋อไข่แมวเหมือนเลยเหมือนของเอสเมอร์ไปเลย
เหมือนอยู่ ร้อนเหรอ
ลองเต่าทำเรืองตาหาของกินอยู่ ไม่หวานเกินไปนะแต่ก็มีความหวานหน่อยกลางเลย
ถ้าเราจะกรอบๆข้างในจะแบบนุ่มๆหนึบๆ
พ่อ
ว่าไง
พ่อน้ำมะพร้าวปั่นไหมพ่อน้ำมะพร้าวปั่นไหม
อ๋อ
พ่อ
เอาเลย
เอา
เอา
อร่อยไหมครับ ผมอยากรู้เห็นคุณซื้อแล้วอร่อยไหมครับ อร่อยเหรอเรียนอยู่ปีไหนกันครับ18เหรอยังไม่เรียนเหรอ
เรียนค่ะ น้ำท่วมเลยจะได้
อ๋อน้ำท่วมถึงเชียงรายก็เลยมาตลาดนี้ก่อน แต่อร่อยใช่ไหมร้านนี้อร่อยอร่อยเหรออร่อยจริงป่ะไม่ตอบอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ตอบเลยอร่อยจริงมั้ยเนี่ย ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวกินก่อนแล้วบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าอร่อยไหมเดี๋ยวผมขอดูเขารีวิวก่อนนะถ้าเขาบอกอร่อยผมซื้อเลย ชื่ออะไรฮะไม่ถามไปชื่ออะไร นี่ออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย
ไม่บอก
ชื่อเอไหมชื่อเอ เอสุภชัยนะ
นี่ค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยจริงมั้ยเนี่ยเอาดีๆอร่อยปะ
โอป้า
อร่อยจริงเหรอ
ได้ชุดแล้วอยู่ตรงนู้น
ชุดอะไร
เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง
ไม่จะกินน้ำมะพร้าว อร่อยจริงเหรอ พี่บอกอร่อยอ่ะ จริงปะ ชิมก่อนได้ปะ รอเลยแล้วพี่ผมมีงบแค่20 บาทเนี่ยพี่ใส่ให้แบบแค่20 บาทพอได้ไหมแต่ไม่ต้องใส่เต็มอ่ะเอาแค่20 บาท อร่อยจริงนะอร่อยจริงเลยนะอร่อยจริงนะเอาจุมาไปไหนแล้วเนี่ย
ไปซื้อชุดแล้วพี่
เว้ยตอนสาวไง
สาวอะไรพ่อผมถามผมรีวิวก่อนจะกินเราก่อนทุกคนก่อนจะกินก็ต้องถามรีวิวก่อนใช่ไหมพี่
ไอ้นี่
ไม่ได้คุยกับใครเลยเมื่อกี้คุยกับพี่เขาอย่างเดียวไม่มีสาวที่ไหนด้วยในร้านบอกให้
ไข่นก สวัสดีค่ะพี่
เฮ้ยพี่ไปพี่ให้เต็มมาผมบอก20 บาทไง อันนี้ปกติแค่เท่าไหร่
25
ให้พี่50 บาทเลยพี่ใจดีเกินเฮ้ยเป็นไงสายเปย์คนใจดีก็ต้องอย่างเงี้ยแหละนะแต่ผมไม่ได้คุยกับสาวนะพี่อย่าพูดนะผมไม่ได้คุยกับสาวถูกปะผมคุยกับพี่คนเดียวนะ เอาคุณลองก่อนคุณลอง เป็นไง อร่อย อร่อยจริงสดมากสดชื่นดีดีนี่ครับมาร้านนี้ได้นะทุกคนการหน้ามอนะไม่ได้คุยกับสาวนอนอย่างพี่เขาบอกให้ไม่คุยกับสาวไม่คุยกับสาวเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ากินมาก
เฮ้ย
น่ากินมาก มันเยอะมากเลยทุกคน
เอาไหมเอาไหมนี่ไม้ละ10 บาทเหรอ ไม้10 บาทนะมีกุ้งด้วยนะเนี่ย
เอาลูกชิ้นค่ะ
อันนี้กุ้งอ่ะ
เป็นไส้กรอกกุ้งค่ะ
ของไส้กรอกกุ้งเอากี่ไม้สองไหม
เอาไม้หนึ่งพัดเอาอะไร
ไม้หนึ่ง ผมเอาไส้กรอกแดงนี้ไม้หนึ่งฮะ20 บาทยังอยู่ในงบ
ได้แล้วขอบคุณค่ะ อยากลองมากไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อันนี้ไม่เคยเห็นจริงโอ้โหร้อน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 
โอ้กุ้งมาเป็นตัวเลยทุกคน
ควันแบบควันพุ่งๆเลย
น่ากินมาก อร่อยแต่ว่าน้ำจิ้มเขาถึงมากอ่ะทั้งแบบหวานอมเปรี้ยวแบบเผ็ดดี
เอาว่ะ อร่อย น้ำจิ้มดีมากแล้วก็ตัวไส้กรอกอะไรเขาอะเลี้ยงอุณหภูมิไว้ดีเพราะว่าต้มตรงนี้เลย
ใช่
มันจะอุ่นๆตลอดเวลาเด
นี่ มันมีพริกอยู่อะไรเงี้ย
คืออะไรอ่ะหมูยอเหรอ
หมูยอแบบมีพริก
ของแบบมีพริกด้วยไม่เคยเห็นเลยไม้ละ10 บาทใช่ไหม ไม้หนึ่งครับผม
นี่
แบบพริกเลยฮะ
ข้างๆไปร้านหมูกรอบ
ไหน
นี่ค่ะขายยังไงหรอ ขีดละ70 บาทนะคะไซส์ S 90ไซส์ M 150ไซส์ L 300อ๋อ
มันเกินงบกูนะ
เออว่ะ อร่อยไหม
อร่อยเหรอ
อร่อย เฮ้ยอร่อยจริงนะใส่น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดแบบเหมือนน้ำจิ้มปลาหมึกอ่ะ
ชอบอ่ะแซ่บมาก
โอ้
นี่พี่
เฮ้ยนี่ของบอส
มีไข่กุ้งด้วย
เฮ้ยมันคือไข่นกกระทาไข่พริกไทย
กระทาไส้เค็มค่ะ
อันนี้คือประยุกต์ใหม่นะคน
มันจะมีแบบ
มีแต่งหน้าให้
อันนี้มันจะเป็นไข่กุ้งเป็นสาหร่ายหมึกปูอัด เบคอนปะแล้วก็หมูเลย
20 บาทใช่ไหมครับ
เดียวกันออนเซ็นแอทม่อนแจ่มให้ถึงระดับน้ำทะเล
น่ากินมากคน
นะคะเป็น Flavors of Sorbet ค่ะเมนูพิเศษต้อนรับลมหนาวนะคะโดย Guest Chef จาก
เป็นไง
Sorbet House Bangkok ค่ะ และ Executive Chef ของออนเซ็นแอทม่อนแจ่มนะคะ
อันนี้
มาเปิดประสบการณ์ความพิเศษธุรกิจไทยการันตีโดย2เชฟถึง
ยอด เป็น
ของโปรดเขาแหละ
วันที่ 28 ตุลาคม 2567 นะคะ
ตรงนี้มันจะไม่ใช่ของกินแล้วอะ
ใช่
ลองถาม
น้อยเหมือนกันแฮะ
ไหม ลองถาม น้องครับของกินมันมีตรงไหนอีกบ้าง
ตื่นเต้นอะ
ตื่นได้ไหนนักศึกษาเหมือนกัน
อ๋อน่าสน
นักศึกษาเหมือนกัน
แล้วไปทางนู้นหรือยังคะ
เอานู้นมีเหรอ
ใช่ตรงหน้ามอเลยอะค่ะ
อ๋อต้องติดถนนหน้ามออันนั้นยังไม่ไปแล้วเขาบอกว่าวันนี้มีงานมหาลัยเหรอ
ไม่รู้ว่ามีที่มอสเปซหรือเปล่าลองเข้าไปถามข้างในก็ได้
เราก็ไปถามในมหาลัยให้พี่ไปถามอธิการบดีเงี้ยเหรอว่ามีอะไรขายแถวมอสเปซ โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับยังไงต่อ
ทุกคนรู้ป่าวว่าตอนแรกทัชชี่แบบว่า20 บาทยังไงก็แบบเหลือๆซื้อของไม่น่าเกินแบบ15 บาท พอมาซื้อจริง
ไม่คือเอาจริงๆอ่ะ
30
คือไม่รู้ดิผมมีความรู้สึกที่แบบว่าเชียงใหม่น่าจะถูกกว่ากรุงเทพ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ราคาพอๆกันเลยครับ
ใช่
ไม่ค่อยต่างนะสำหรับผมนะ
อันนี้เราอยู่หน้ารั้วมหาลัยแล้วนะทุกคนก็คือรั้วมหาลัยมชเลย
ใช่
มาดูว่าเขามีอะไรขายบ้าง
นี่ไงร้านแรกก็มาแล้วอะไรอ่ะ
วุ้นผัก
เฮ้ยถ้วยละ2 บาทนี่ไม่เคยกินมาก่อนนะเขาเรียกว่าอะไรนะวุ้นถ้วยเหรออันนี้มันคืออะไรอ่ะองุ่นเหรอ
ครับ
อ๋อนี่นะฮะเขาจะใส่แบบพวกไส้หลายอย่างให้นะ
พี่สวัสดีครับ
เขามีสีต่างๆนะว้ายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
FC จากมชครับ
ทำไมกินแต่รสนี้อ่ะ
โอ้ยทำไมกินแต่ตอนนี้อร่อยเหรอ
ชอบชอบช็อกโกแลตครับผมชอบใช่
อ๋อชอบช็อกโกแลต
ชอบแต่ช็อกโกแลตเหรอไม่ชอบพี่เหรอ
อืมไม่ดีมั้ง
อุ้ย เขาจีบกันข้ามหน้าข้ามตา
ไม่ถึงชอบดูหรือเปล่า YouTube เรา
อ๋อดูว่าติดตาม
จีบกันข้ามหน้าข้ามตา
ก็นั่นแหละดูบ่อยปะดูบ่อยปะ
ดูบ่อยอะดูบ่อยฮะ
ดูบ่อยอ่ะเจ๊ผม
อุ้ยพี่
รวมราคาด้วยผมเลี้ยง
ขอ
เฮ้ย
พี่ไม่ต้อง
เขาจีบกันข้ามหน้าข้ามตาไปเลย
แค่อันนี้ใช่ไหม
แค่นี้พี่ไม่เอาเพิ่มละ
ไม่อันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่24 บาทครับ
อันนี้ของเท่าไหร่24เหรอ
ครับรวมสองคน
รวมผมมา124นี่ครับเจ๊
ขอบคุณครับ
เจ๊ยังไม่ดูเลยเจ๊
อ๋อค่ะ
เจ๊ไม่ดูเดี๋ยวเขาก็โกงหรอก มาลองกินครับ นี่คือวุ้นถ้วยนะ
เฮ้ย วุ้นถ้วย2 บาทเอง
อร่อยจริงเหมือนกินไมโลเย็นๆจริงเหรอเป็นวุ้น เป็นไง
มันคือน้ำฟ้ามันเป็นนมฟ้า
บูฮาวาย
ซ่าๆแล้วก็มีเม็ดแมงลักแบบกรุบๆอันนี้เหมือนชานมเลยทุกคนเนี่ยมันจะมีเม็ดมุกด้วย
นี่ครับชานมมะ
นมสด
นมหมด
แล้วมีเม็ดไข่มุก
มีมุกอยู่ข้างในอร่อย นึบทุกคนดู
มีอะไรกิน
ตลาดหน้ามอโซน5เชียงใหม่ซิตี้ sponsor by โคคาโคล่าด้วย
อ้าวขายเรียบร้อย
แต่จริงถือว่าเป็นตลาดที่แบบครบอยู่นะแบบว่ามันขายครบทุกอย่างจริงทุกคนตั้งแต่เสื้อที่นี่มีร้านตัดผมด้วยใช่ไหมครับ ทักเล่นๆมีจริงอีกขอบคุณครับ
แกเดินไปแบบเหมือนทุกคนเป็นเพื่อนแกไปหมดเลยนะ
เฮ้ย ไม่ เอาทุกคนคือเพื่อนกัน FC เราคือเพื่อนเราอันนี้อะไรอะพี่ไม่เคยกินเลย
อะไรคะ
อร่อยไหมครับน้อง
อุ้ย
อันนี้อร่อยไหม
วันใคร จำได้ไหม
จำได้จำได้
สวัสดีค่ะ
แล้วอร่อยปะร้านนี้อร่อยปะ
จำได้ไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ ทัดมาลองดีกว่า
เออ
เฮ้ยแต่มัน89 บาทพี่เกินงบ
ไม่เป็นไรทัด20แต่เขาวันนี้เขามีตังแบงค์พันพ่อให้มาเดี๋ยวเขาเลี้ยงเองแกออก20พอ
ถ่ายรูปเปล่ามาถ่ายรูปกัน
หนึ่งสามขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายครับ
อันนี้เขาบอกมีของกินอยู่ฝั่งนู้นอีกใช่ไหมใช่ไหม
ฝั่งนู้นจ้ะ
ผมว่าจะไปสักหน่อยเดี๋ยวมานะ
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวมานะไปด้วยกันเปล่า
เอาตัวนี้ไปด้วยนะ
โอ้ยผักเลยโอ้ยร้องไห้เลยโอเคโอเคโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาชีทำเด็กร้องไห้เหรอทุกคนอาชีทำเด็กร้อง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปแล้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 วไปแล้ว
ร้องเลย
อาชี
โกรธเนี่ยหน้าดูโกรธมากเลยตอนเนี้ย
อุ้มอุ้มเดี๋ยว
ไป
โตมาเนี่ยไม่ดูช่องกูแน่นอนแล้ว
เฮ้ยทุกคนชีสใหญ่มาก
นานไหมครับ
ประมาณ5 นาที
โอเค เขาต้องกินตอนร้อนๆมันถึงจะยืดนะแต่ว่าตอนนี้ร้อนไปต้องเป่านิดนึง ขนมเหรียญ10 เยน เกือบแล้วเกือบไม่ได้กินแล้ว
ไม่ได้กินจริง
เป็นไงอ๋อ อ๋อ
ทุกคนแต่เขาให้ไส้มาเยอะมากเลยดูดิ
ร้อนจริงอร่อย
แน่เนาะไหลเลยอ่ะ
ใช่ คือมันมีความแบบว่าเป็นชีสแบบหวานๆเค็มๆนะแต่ว่าตอนซอสทัฟเฟิลอ่ะโคตรโคตรหอมเลยอร่อย แต่ไม่โดนชีส นี่แหละนี่แหละนี่แหละเอาชีสไหลมายืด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  เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง
อร่อยมากหอมมาก
เป่าเป่าเป่า โอ้ยดูยืดยืดโอ้ยหมดเดียวเป็นเส้นเลย
แกโดนน้องหลอกแล้ว
ไหนบอกว่ามอสเปซมีงานจัดคนมาอยู่นี่กัน
เงียบกว่าตรงนั้นอีก
ปะจบละต้องหาใหม่เพราะว่าแหล่งที่เด็กมงเทพไปเฮ้ย
มอชอ
พี่มันปิดแล้วเหรอแถวเนี้ย
ไม่มีอยู่แล้วครับ
ไม่มีอยู่แล้วเหรอ
ครับผมนานแล้วครับเมื่อก่อนมันมีครับตอนนี้ไม่มีแล้วครับเหลือแค่โซนนี้ครับ
แล้วเด็กเด็กมชก็ต้องไปเที่ยวไหนกันนะ
น่าจะอยู่ในมอกับหน้ามอครับพี่
เลยโซนตลาดกาดหน้ามอเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อขอนั่งเลยนะ
ได้ครับนั่งเลย
คืองี้พี่ผมมาเพิ่งมาเรียนวันแรกวันเนี้ยผมก็อยากจะหาเพื่อนนักเรียนด้วยกันแต่ไปปุ๊บมันไม่มีใครเลยพี่ผมจะถอดเนคไทออกแล้วพี่อย่าห้ามได้ปะพี่
แต่ถ้ายังไม่มืดก็จะเป็นอ่างแก้ว
อ่างแก้ว อ่างแก้วนี่คืออะไรเอาแก้ว ขายเหล้า น้ำ
นมอ่างแก้ว
ไปไหนเนี่ย โอเคครับคนตอนนี้เรามาถึงที่อ่างแก้วซึ่งเขาบอกว่าเด็กมชจะอยู่ที่กันเยอะมาก คือตอนนี้เราไม่รู้จะไปไหนนะครับทุกคนเพราะว่าตลาดที่เรารีวิวเมื่อกี้มันก็หมดแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะใช่ไหมผมอยากเจออะไรที่แบบว่าเด็กมชเขาไปกันเยอะจริงๆอ่ะใครเรียนมชก็คอมเมนต์หน่อยนะว่าเขาอยู่ไหนกันนี่คือคืนวันศุกร์นะเพิ่งประมาณ2 ทุ่มเองแต่คนไปหมดแล้วอ่ะอย่าลองเดินหาเพื่อนแถวนี้ก่อน สวัสดีครับ อันนี้เราเรียนมชปะ พี่มาเรียนกันนั่งด้วยใช่ไหม คือเมื่อยมากเลยพี่เดินมาทั้งวันพี่ไม่เจอเพื่อนสักคนพี่จะร้องไห้แล้วเนี่ย ปกติเด็กมชอยู่ไหนกันอะแบบเดี๋ยวตอนเย็นๆอะพี่ไป
กาดหน้ามอ
การหน้ามอมาก็ไม่มีคนเลยคนน้อยมาก
หลังมอ
หลังมอเมื่อกี้ขับผ่านแล้วน้อย
มีเยอะนะคะ รถติดเลย
มีที่อื่นอีกไหมเขาไปอยู่ไหนกัน
วันนี้มีงาน มีงานวิทย์วะค่ะ
วิทย์วะ
เขามีคอนเสิร์ตแล้วก็มีของกิน
อ๋อเหรอจะมีตึกวิทย์วะเหรอ
ใช่ค่ะตึกอะไร ไม่แน่ใจน่าจะอยู่ลานเคลียร์
ลานเคลียร์
เอาแล้ว
รู้ทางกันใช่ไหม
ไม่รู้พี่
ทางไหน บอกได้ไหมโอเคแต่ว่าตอนนี้แผนของเราคือตึกวิทย์วะถ้าสุดท้ายไม่มีพี่กลับกรุงเทพแล้วนะ <laughs> พี่ลาออกนะพี่มาสมัครเรียนแล้วไม่เจอเพื่อนพี่จะลาออก
เดี๋ยวก็มีค่ะ
โอเควิทย์วะนะชัวร์นะ
วิทย์วะค่ะ
ได้ขอบคุณครับ พี่จะไปตึกวิทย์วะถ้าเกิดไปวิทย์วะปุ๊บยังไม่มี พี่จะกลับมาตรงนี้แล้วกระโดดน้ำอย่าเพิ่งไปไหนรอดูพี่กระโดดนะตอนนี้เราได้ข้อมูลมาแล้วว่าเป็นตึกวิทย์วะสวัสดีครับ เรียนในคณะอะไรกันครับ
เรียนรัฐศาสตร์
วันนี้มีงานที่คณะวิทย์วะจริงปะ
มี
ปกติเด็กสาวๆสวยๆแต่ใส่วงสั้นๆเนี่ยเขาอยู่แถวไหนกัน
แถวแอคบาร์
แล้วแอคบาร์อยู่ไหน
แอคบาร์คณะ
อยู่ในตึกบริหารคือเขายังเรียนกันอยู่เหรอ
ตอนนี้น่าจะไม่เรียนแล้วแต่ว่าวันนี้วิทย์วะมีงานตอนนี้
โอเคงั้นวิทย์วะโอเคตอนนี้เราได้ข้อมูลมา2ที่ตรงกันละคือตึกวิศวะกับนิมมาน
ทุกคนมาดูกันว่าดวงทัชชี่จะดวงดีกับเขาบ้างไหมนะจากที่ซวยเหลือเกินกับการหาของอร่อยกินนะทุกคนไปดูกัน
มาดูกันว่า ดวงผมเนี่ยจะได้เจอสาวสวยไหม ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้สวัสดีครับนี่คืองานอะไรนะ
ศักยภาพของวิศวะ
ศักยภาพโชว์ศักยภาพกันเหรอทางไหนอะทางไหน
ของวิศวะปีหนึ่งค่ะ
ใช่ศักยภาพทางไหนอะ
ร่างกายเราเล่น
อ๋อร่างกาย งานจะเลิกแล้วเหรอไม่ปิดร้านแล้ว
ใช่ค่ะงานจะเลิกแล้วค่ะงานเลิกตอน3 ทุ่มพอดีค่ะตอนนี้แบบว่าใกล้จะปิดแล้วค่ะ
ตอนนี้ 20:50 ลองเข้าไปดูสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะปิดแล้ว ไปชี่
เปชี่ครับเปชี่ มาสมัครเรียนครับเฮ้ยมีไอติม
คือครับ
สวัสดีเฮ้ยให้พี่เหรอ จริงปะเนี่ย จริงเหรอ เฮ้ยไม่เอาหยอดซื้อเองเลยไม่เป็นไรเงี้ย
ครับไอติมครับไอติมครับไอติมครับ
ให้ หลายคนเลยเอาดีจริงนะ
กินอิ่มครับกินอิ่ม
เป็นว่าเหรอ
ปีว่าครับ
ปีหนึ่งเหรอ
ปีหนึ่งครับปีหนึ่ง
เฮ้ยถ้ามึงเข้าเหมือนกัน อะไรจะให้อีกคนนึงเหรอให้อีกแล้วเหรอ
ให้
ให้จริง จะหมดแล้ว
ของมันเหลือเลย
ของเหลือ อร่อยอร่อยมีไหมเอา
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
หมดแล้วหมดเองว่ะหมดเองมีอะไรกินไหมมีอะไรกินไหม เอามา ไขมันอุดตันแน่กูเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวนะเด็กมอเชียงใหม่ไปไหนกันคือจะหาเพื่อนไม่เจอใครเลย
หลังมอเต็มเลย
หลังมอ หลังมอ เอาไงดีคุณอ่ะ
กลับบ้าน
สวัสดีครับวันนี้ช่วงโอป เยี่ยมปากประชาชน มาผิดที่ไป
เพื่อนเยอะเลย
มาเรียนปีไหนครับ
เรียนปีหนึ่งค่ะ
ส่วนใหญ่เด็กเขาไปไหนกันมช.หลังมอกับหน้ามอ ไปมาหมดแล้วไม่เจอใครเลยเอาเรานิมมานนิมมาน
นิมมาน
เยอะ ใส่สั้นๆน่ะนิมมานมั้ย เขาบอกว่าใส่สั้นๆอยู่นิมมานใช่ไหม
มีต่างชาติเยอะ
อ๋อต่างชาติเยอะ
คนจีนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คนจีนสงสัยเราต้องไปนิมมานแล้วทุกคน
ซ้ายมือลูก
ไม่ค่ะหนูอยากคุยกับเขา
ไปเลย พ่อชงไอ้กูเดี๋ยวพ่อ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งหมดเลยครับ วิทย์ว้างหมดเลยปะ
ครับวิทย์ว้างหมดเลยครับ
ผมก็วิทย์ว้างไม่ได้ใส่เสื้อเฉย
เต็มเลยเต็มเลยมาเรียนเนี่ย
แล้วปีหนึ่งสักเต็มตัว
พี่มั้งเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทุกคน เข้าวันนี้นะครับแผนการของผม ไม่เหมือนที่เราคุยกันไว้เลยวะ ทำไมแบบ ก็คือทั้งหมดนะครับทุกคนที่เรามาตอนนี้ก็คือครบละในอาณาเขตของมช.เราไปข้างหน้าหลังซ้ายขวาไปมาครบแล้ว เสียดายจริงเลย แผนการที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นแอบเป็นเล่สาว แล้วดูสาวสวยนะสวยขนาดนั้นไม่ใช่ FC กูเป็น FC อาจุบ้าอีก
ไม่หล่อเปล่า
กูไม่หล่อ
ไม่หล่อ รอยสักอะไรเนี่ย ที่กากวะเนี่ย
โอเคครับคนก็วันนี้นะครับเป็นการมาหาของกินแถวมช.นะก็คือจริงๆของกินเยอะหลากหลายแต่ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยราคาน่าจะถูกกว่ากรุงเทพแต่จริงๆก็ไม่ใช่อาจจะเพราะว่าวัตถุดิบทั่วประเทศเราอ่ะมันคงราคาขึ้นพร้อมกันแหละ มันแค่ไม่ใช่แค่กรุงเทพแล้วไงอันนี้อาจจะความคิดเก่าคือก่อนๆมีคนพูดว่าเฮ้ยกรุงเทพแบบแพงแพงแพงนะแต่นี่ผมว่าที่อื่นก็แพงตามแล้วแต่ก็อร่อยทุกอย่างนะครับทุกคนมีของขายเยอะดีใครอยู่มช.ก็คอมเมนต์บอกหน่อยกันว่าเบิ่มๆกระโปรงสั้นๆส่วนใหญ่อยู่ไหนอยู่แถวไหนรอบหน้าถ้าคลิปนี้คนชอบนะคนคอมเมนต์อยากให้ผมเป็นนิมมานต่อไหมคอมเมนต์บอกเลยถ้าให้ผมบุกต่อเดี๋ยวผมจะขับมาอีกรอบหนึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด ไปละเชียร์
โอปป้า and อาจุมะมีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก
โอปป้า and อาจุมม่ามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้